อาซุย ดึกป่านนี้แล้วยังไม่นอนอีก
เจ้านอนไม่หลับไม่ใช่เหรอ ธูปหลับไหลดังฝันมัวเมาตากแห้งบดเป็นผงก็นำไปใส่ในยาได้ ธูปหลับไหลดังฝันมัวเมาในเคหาสน์ คงวางทิ้งไว้นานมาก ฤทธิ์ยาเองก็หายไปเช่นกัน
ให้ข้าช่วยนะ